สวัสดีครับ
ยังจำผมได้หรือไม่ผม สลึงห้าสิบสตางค์
อ่าสวัสดีครับ
ตามมาครับตามมา
สาวฮันเดอร์
เฮ้ยใครไหม เจอผมอีกแล้วครับ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่าย
ได้ครับพี่ พอครับพอจำได้ไหม ในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันเล็กคันโปรดนั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขลาลาให้วิ่งไป
เปิดเลยเปิดเลย
จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่
เฮ้ย
เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหมผมทำไงวันนั้น เพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงอแงจนกว่าพ่อตามใจ มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องให้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน เท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ผมรู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ
เออ
โอเคไหมครับจัดไปครับ
พอละพอแล้วนะครับ
เต็มเต็มครับเต็มเต็ม
ไม่อายเขาบ้างเหรอ
เราผ่าน เราผ่านเสาไปก่อนครับ ตามผมมาครับ มาต้องพิษ
มาเป็นกับเป็น <laughs> โอ้เขาเดินมาหลังฮะนะ
เหมือนว่าโชคชะตาช่างไม่เคยเข้าข้างกันจึงแต่เล็กนมนุษย์ทุกท่าน โชคดี ใช้ชีวิตทุกวันเหมือนไม่มีพรุ่งนี้เกิดเป็นคน
สลิงสลิงสลิง
รักด้วย
เลิศเลิศ
รักที่